ตอนนี้ช่องของเราก็มีเพจ Facebook แล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inch ch วันนี้เราก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile 21 กันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ยังอยู่กับกิจกรรม Head to Head นะครับก็เช่นเคยนะครับ Head to Head ของผมก็จะต้องมี Key Player นะครับสำหรับ Key Player ในคลิปนี้นะครับผมเล็งมาที่นักเตะของ Fall Festival นะครับเพิ่งจะสุ่มได้มาเมื่อวานนี้เองนะครับก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ OVR 107 นะครับในตำแหน่ง ST นะครับชื่อของเขาก็คือ Patson Daka นั่นเองนะครับมี rank ติดมาให้ด้วยนะครับ rank 14 นะครับ boost ที่ใช้เป็น boost shooting นะครับอันนี้ดูนะครับ boost ของเขาผมไม่มีเลยนะครับผมไม่ได้อัพเลยนะครับ boost shooting นะครับเราไปดู stat ที่ไม่มีบวก boost กันนะครับเป็น stat pure ๆเลยนะครับดูครับนี่ stat pure ๆยังโหดขนาดนี้เลยนะครับ speed ต้น 139 เลยนะครับ sprint speed 130 นะครับ finish 134 shot power 140 นะครับยิงไกล 123 positioning 132 นะครับถือว่าโอเคนะครับนี่ยังไม่ได้บวก boost เลยนะครับถ้าบวก boost เข้าไปอีก 19 20 จะเป็นยังไงเอ่ย แล้วก็โหม่ง 117 นะครับกระโดดดีนะครับ 132 เลยนะครับก็เป็นนักเตะจากทีมเลสเตอร์นะครับก็เป็นนักเตะสัญชาติแซมเบียนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปลองดูกันนะครับถ้าเกิดว่าเขาทำผลงานได้ดีนะครับเขายิงประตูได้นะครับผมถือว่าเขาโอเคเลยนะครับเพราะว่าเราดูจากค่าความสามารถของเขาแล้วอันนี้ไม่มี boost เลยถ้ายิงประตูได้ผมว่าของดีนี่ของดีแน่เลยเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับ มาครับตอนนี้เราก็เข้ากันมาอยู่ในเกมแล้วนะครับสำหรับผมก็ยังอยู่ในชุดของอาร์เซนอลเช่นเคยนะครับบุกจากซ้ายไปขวานะครับส่วนทีมคู่ต่อสู้ก็น่าจะอยู่ในชุดทีมเยือนของแมนยูนะครับเสื้อสีดำมั้งครับ มาครับเกมเริ่มนะครับ ฝั่งเขาจะได้เคลียร์ก่อนนะครับ โรนัลโดเคลียร์มาที่กุลลิปครับออกมาที่ยอเรนเต้โดน Daka ตัดไปได้ครับจังหวะแรกครับเอาแล้วครับกระชากมาหลุดมา1ยังไงเอ่ยกระชากมาอีกทีหลุดมา2 Daka เอาไงยิงเลยไหมครับหรือว่าไงยัดเลยดีกว่ายัดเข้าไปกาก้าตวัดยิงโอ้โหลูกนี้ปัดออกมาได้กูตัวยังตามไปเอาคืนมาได้ไหมลูกากูจังหวะแรกก็เอาเลยนะครับให้สัน Daka เอาเรื่องนะครับไอ้ตัวนี้บอกเลย โรนัลโดได้สวนนะครับลูกนี้พยายามจะไปพลิกหนีมาได้ด้วยหนีเฟอร์นันเดสมา1จังหวะพลิกมา2จังหวะหลุดฟันได้มาอีกตัวหนึ่งยังไงเอ่ยวิดิกวิ่งไปทันไหมหลุดวิดิกไป1ยิงไหมโอ้โห ลูกนี้ super save เป็น super save ของโอบักครับเกือบไปเสียลูกเตะมุมโยนเข้ามาจังหวะนี้ยังไงลูกนี้เรียบร้อยไหมโอ้โหเรียบร้อยเลยเป็นเปาโลมาดินี่ เสียก่อนเลยครับ 1-0 นะครับหมันตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับมีจังหวะเกือบได้แล้วก็เสียด้วยนะครับตอนนี้เสียประตูไปแล้ว1ประตูลูกากูครับมาดูเกมกันต่อ เฟอร์นันเดสครับกาก้าออกมาที่ลูกากูตักยาวมาลูกนี้โรนลโดทันไหมยังไงเอ่ยโอ้โหไม่ทันแล้วออกครับเสียลูกทุ่ม เฟอร์นันเดสจะได้ทุ่มนะครับทุ่มเข้ามาที่ยอเรนเต้ ยอเรนเต้ออกมาที่เมสซี่โดนเดวี่ปั๊มไว้ยังไงเดวี่เข้ากลางมาที่กาก้ากาก้าถ่ายคืนกลับไปยังไงโอ้โหลูกนี้ไม่ทันครับโรนัลโดกูตัวเตะสวนออกมา มงตั้งกลับมาได้ครับวิดิกยังเข้าหัวฟานไดอยู่ที่ยอเรนเต้ออกมาที่โรนัลโดโรนัลโดพลิกหนีมาสวย ยอเรนเต้พยายามจะไปครับเลี้ยงจี้ขึ้นมาเข้ากลางที่กุลิบแทงตามช่องมาครับโดนวารานตัดได้วารานออกมาที่เดวี่เดวี่ปาดสายมายังไงโรนัลโดไม่ถึงติดวารานออกไหมเอ่ยยังไม่ออกด้วยครับลูกนี้เฟอร์นันเดสยังกลับมาที่เดิมที่เมสซี่ออกมาที่เล่นกันสั้นๆนะครับเฟอร์นันเดสวารานไปเอาออกไปก่อนแล้วครับลูกนี้ ตามไปทันนะครับเตะออกไปเสียลูกทุ่มไป มาที่ยอเรนเต้ออกมาจังหวะนี้ครับจะได้โยนไม่โยนเข้ามาจังหวะนี้ยังไงเอ่ยโรนัลโดดีนะเฟอร์นันเดสมงไปได้ปาดออกมาที่ลูกากูลูกากูเข้ากลางที่ Daka Daka เห็นเพื่อนตักเข้ามาที่กาก้ายังไงครับออกซ้ายไปที่โรนัลโดทันยังไงเอ่ยโรนัลโดเลี้ยงจี้ขึ้นมาโยนเข้ากลางมายังไง Daka เรียบร้อยไหมเรียบร้อยดีครับ Daka 1-1เป็นไงล่ะกระโดดวอลเล่ลูกนี้อย่างคมเลยครับ เอาเรื่องนะครับไอตัวนี้ไม่ได้บวก boost เลยนี่ stat pure ๆนะครับถ้ามี boost จะโหดขนาดไหนดูเกมมันต่อครับกุลิบออกมาที่เมสซี่เมสซี่หลุดมาได้1ยังไงหลุดมาได้2ยังไงผิวจริงๆเลยครับโอ้โหเลี้ยงจี้ขึ้นมายังไงเอ่ย จะได้โยนครับโยนเข้ามาลูกนี้มงเคลียร์ไหมฝันไดมงเคลียร์อ้าวโหเรียบร้อยโรนัลโด CR7 วอลเล่สวนเข้าไปเป็น2-1ยุ่งแล้ว โดนนำอีกแล้วครับเกมนี้2-1โอ้โหขวดเข้าไปลูกนี้หมดสิทธิ์เลยโอบัก ไม่เป็นไรครับหมดเวลาครึ่งแรกไหม เดี๋ยวรอดูเกมครึ่งหลังกันต่อนะครับยังไม่หมดเวลา Daka ปาดซ้ายออกไปที่โรนัลโดไงโรนัลโดคึงอยู่โอ้โห เสียให้มาลูกนี้ไม่ดีติดวารานออกมาที่ยอเรนเต้ยังไม่หมดเวลาครับเมสซี่หมดเวลาแล้วครับในครึ่งแรกนะครับโดนนำอยู่2-1เดี๋ยวดูนะครับว่า Daka จะช่วยอะไรได้ไหมครับ มาเล่นเกมกันต่อนะครับ ลูกากูออกมาที่กาก้ากาก้าออกมาที่ Daka Daka เห็นเพื่อนออกมาที่เมสซี่ยังไงเอ่ยเมสซี่ทิมออกมาโรนัลโดหลุดลูกนี้ตวัดไปยังไงจะได้โยนเข้ามาจังหวะนี้ยังไง Daka เอาทีอีกทีเป็นไงล่ะ2-2ไอ้ Daka มันเอาเรื่องนะครับตอนนี้ไม่มีบวก boost ด้วย stat pure ๆ2ประตูเข้าไปแล้ว Daka เอาเรื่องนะครับเกมนี้กุลลิบ ออกซ้ายมามานินี่ฟานไดจอเรนเต้เล่นกันสั้นๆยังไงเอ่ยพลิกแมทพลิกไปได้เมสซี่ยังไงลูกนี้จะได้โยนนะครับหน้าประตูมีลูกากูโยนเข้ามาลูกนี้ยังไงเอ่ยลูกาโอ้โหเรียบร้อยเลย3-2โดนนำอีกแล้วครับเกมนี้ไล่ตามอย่างเดียวเลยครับ ตรงนี้โยนมาดีนะครับลูกากูมงเช็ดชนเสาเข้าไปเลยนะครับโอ้โห3-2ยังพอมีเวลาครับเดี๋ยวดูตีเสมอได้ไหมจะเป็น Daka แฮตทริกหรือเปล่าแมสซี่ยังไงเอ่ยออกมาที่ลูกากูลูกากูมองแล้วตักเข้ามาข้างในไม่มีใคร คืนออกมาได้วารานยังไงยอเรนเต้เข้ากลางที่ลูกากูออกซ้ายไปที่แมสซี่ที่เดิมแมสซี่ผิวไปอีกแล้วครับยังไงเอ่ยแมสซี่ตัวนี้ตวัดกัดเข้ามาลูกากูได้ด้วยติดกาก้ากาก้ามาที่วิดิกวิดิกอ้าวทำเสียอีกยังไงเอ่ยลูกากูเอาคืนมา อยู่ที่กุลิบกุลิบที่มาหูติดฟันได้เกือบไปยังไงนวลอยู่หน้าประตูเอ้ายังไงเอ่ยหลุดมาได้กูก็กูวารานยังเอามาได้กาก้าหนีออกมาได้ครับยังไงลูกนี้ปาดออกมาโรนโดไม่น่าจะทันแล้ว โอ้โหอ้าวเตะอย่างนี้เสียเอง ได้เป็นลูกทุ่มนะครับเขาทำเสียเองอย่างนี้ยังพอมีเวลาเร็วตีเสมอได้ไหมตวัดกลับมาโรนโดลูกนี้โยนเข้ามาโอ้โหงี้เรียบร้อยลูกากู 3-3 ลงๆไม่มีใครประกบเลยมงคนเดียวเลยดีฟ่า3-3ไปแล้วครับเกมนี้ รอดูกันต่อว่าไอ้ Daka มันจะมีแพทริกไหม โอ้หนีมาได้ครับแมสซี่จังหวะนี้น่าจะโดนหรือเปล่าเลี้ยงจี้ขึ้นมาครับยังไงโยนเข้ามาหน้าประตูมงเคลียร์มาก่อนเฟอร์นันเดสไปทิ้งออกมาเลยเฟอร์นันเดสหวดออกมาเข้าทางกลางสนาม ยังไง Daka ก็ยังไม่ได้ครับตอนนี้เอาบอลกลับคืนจะไปเล่นได้ฝั่งนู้นวันนี้ฟานไดบุกเข้ามาอีกช็อตหนึ่งพลิกมาสวยจังหวะนี้ลูกุลิบคึงอยู่ ออกที่แมสซี่แมสซี่ตักยาวขึ้นมาลูกนี้ยังไงเขาโอ้โหต้องปัดทิ้งเลยครับโอบักเตะทิ้งออกมาก่อนวาราน ยังไงเอ่ยลูกนี้โอ้โหบี้ผมแรกเลยครับ ยังเก็บบอลไม่ได้เลยฝั่งผมแมสซี่ยังไงเลี้ยงจี้มาเล่นชิงกันมาสวยแมสซี่ลูกนี้จะได้โยนอีกหนึ่งช็อตโยนเข้ามาฟานไดมงเคลียร์มาได้เฮ้ยโดนโดยังไงโอ้โหดีนะติดฟานไดไม่งั้นเป็นเรื่อง เสียเป็นลูกเตะมุม โยนเข้ามาจังหวะนี้ยังไงมงเคี่ยวมาได้วารานโอ้โหเกือบไป เตะทิ้งออกมาแมสซี่ น่าจะหมดเวลานะครับน่าจะจบสกอร์นี้แล้วนะครับก็จบกันไปนะครับเสมอกันไป3-3นะครับก็ Patson Daka เกือบทำแฮตทริกได้ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ Head to Head คลิปนี้นะครับ Key Player ก็คือ Patson Daka จาก ทีมเลสเตอร์นั่นเองนะครับก็ มาพูดถึงความสามารถของ Patson Daka ในการนี้กันก็สำหรับตัวผมเองนะครับความคิดเห็นส่วนตัวเลยผมคิดว่ามันเก่งนะครับเพราะว่าวันนี้ผมเล่นด้วย stat pure ๆไม่ได้บวก boost เลยนะครับแต่มันก็ยังทำประตูได้แล้วมันก็มีจังหวะหวือหวามากตอนที่แรกที่ผมเล่นนี่ว้าวเลยนะครับผมว่ามันโอเคอ่ะผมว่ามันเจ๋งเลยนะครับถ้ามันมีบวก boost ขึ้นอีกไม่รู้มันจะเก่งแค่ไหนนะครับก็ถ้าเกิดความคิดเห็นเพื่อนๆเป็นยังไงหรือว่าลองเล่นแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับก็ คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมก็จะเข้าไปตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
Like a Hellcat.